สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบอกขั้นตอนการทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก่อนอื่นมาดูวัตถุดิบที่ใช้กันก่อน ตัวนี้จะมีหัวไชเท้าที่หั่นแล้วนะคะ หอมหัวใหญ่ผ่าซีกผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็จะมี ตัวข่าที่เผาแล้ว แล้วก็หั่นแว่นจะมีรากผักชีนะคะ มีเกลือ มีคนอร์ มีน้ำตาล แล้วก็ เครื่องต้มก๋วยเตี๋ยวนะ อันนี้จะมีขายทั่วไปเลย มี ซอสฝาเขียวนะคะซีอิ๊วขาว ซอสหอย และที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวนี้เลย กระดูกหมูนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการผสมวัตถุดิบค่ะ ขั้นตอนการผสมนะคะ ขั้นตอนแรกใส่เกลือ เสร็จแล้วใส่ข่านะคะ
ก็ใส่ข่า ต้องเป็นข่าแก่
กระดูกหมู อันนี้เป็นน้ำที่เดือดแล้วนะคะ ถึงจะมาใส่ส่วนผสม เราต้มน้ำไว้แล้ว ใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วก็ปิดฝาหม้อนะคะ ปิดฝาหม้อทิ้งไว้สักพัก เพื่อว่าจะให้ตัวหมูได้สุก หมูจะได้ไม่คาวนะคะ สักพักต่อไปก็ใส่น้ำตาลนะคะ
น้ำตาลทราย
ใส่คนอร์นะคะ คนอร์ใส่กี่ก้อนคะ
ใส่3ก้อนค่ะ
3 ก้อนนะคะ
คนอ แล้วก็น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว
ซอสปรุงรส
ตามด้วย หอมหัวใหญ่ หัวไชเท้า ก็รากผักชี
เรียบร้อย
แล้วก็ตามด้วย เครื่องก๋วยเตี๋ยว
เครื่องต้มก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว ก็เป็นเสร็จ
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ปิดฝาต้ม
ต้มเคี่ยวประมาณ1 ชั่วโมงลูก
ต้มเคี่ยว1 ชั่วโมงค่ะ ตัวนี้ก็พร้อมขายได้เลยเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะ